ครับวันนี้เจอกันวันอังคารที่ 23 เดือนพฤษภาคมนะครับ ดูเหมือนว่าทองคำตอนนี้นั้นได้ลงมาทดสอบที่บริเวณแนวรับบริเวณ 1,950 เหรียญถึง 1,960 เหรียญนะครับ หลายท่านเนี่ยมองว่าสอบถามกันเข้ามาว่าตอนนี้ทองคำเนี่ยจะกลับกลายเป็นขาลงแล้วใช่ไหม เพราะว่าไม่มีแรงซื้อเลย เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาสรุปให้ทุกท่านฟังครับว่าทองคำนั้นจะสามารถ กลับกลายเป็นขาลงแล้วใช่ไหมนะครับ คลิปนี้ต้องมาดูกันนะครับว่าทองคำเนี่ยจะสามารถกลับกลายเป็นขาลงแล้วใช่ไหมไปชมกันเลยครับ
กฎเกณฑ์ใดๆและไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เรา
ครับวันนี้เจอกับผมนะฮะกับกราฟทองคำในรายสัปดาห์นะครับ ดูเหมือนว่าทองคำในรายสัปดาห์นี้นะฮะถ้าเกิดว่าทองคำเนี่ยปิดแดงนะครับ ขึ้นมานะครับทองคำในรายสัปดาห์นี้ก็จะไม่สวยนะฮะดูว่าทองคำในรายสัปดาห์นี้ถ้าเกิดสัปดาห์นี้ปิดแดง สัปดาห์หน้าเตรียมตัวกระโดดหนีครับในฝั่งของฝั่งซื้อนะฮะคิดว่าเห็นไหมฮะเรนนี้เป็นแนวรับสำคัญ เส้นสีขาวเนี่ยครับถ้าเกิดหลุดลงมานะฮะแนวรับสำคัญต่อไปนะฮะก็อยู่ที่บริเวณ 1,928 เหรียญต่อทรอยออนเลยนะครับบริเวณนี้เลยเป็นแนวรับสุดท้ายนะฮะ1928 นะครับถ้าเกิดหลุดเส้นขาวนี้ลงมานะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้นะครับ ทองคำปิดเป็นแท่งแดงนะครับก็ดูเหมือนว่าทองคำนั้นได้หลุด สามเหลี่ยมด้านบนลงมาแล้วนะครับเห็นไหมฮะบริเวณนี้เนี่ย ทองคำได้หลุดสามเหลี่ยมด้านบนลงมาแล้วขออนุญาตวงกลมให้ทุกท่านดูแล้วกันนะครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ ทองคำนะฮะได้หลุดกรอบสามเหลี่ยมด้านบนนี้ขึ้นมาแล้วนะฮะมองว่าเป้าถัดไปเนี่ยถ้าเกิดหลุดลงมาเนี่ย1928นะครับสัปดาห์นี้นะครับและก็ถ้าเกิดว่าทองคำนะครับ ถ้าสัปดาห์นี้ปิดแดงนะฮะทองคำนะฮะถ้าเกิดมีการสัปดาห์หน้าเนี่ยมีการทำเทคนิคบาวขึ้นไปนะฮะไปชนแถวบริเวณ แถวนี้นะฮะ บริเวณ 1,990 เหรียญถึง 1,999 เหรียญนะครับแนวนี้เนี่ยเป็นแนว ออกเลยครับก็คือว่าต้องขายนะฮะดูว่าถ้าเกิดว่าแนวนี้เนี่ยขึ้นมาทดสอบบริเวณ 1,999 เหรียญเนี่ย มีโอกาสนะครับที่ขึ้นมาสัปดาห์หน้านะฮะแล้วก็ควรที่จะขายไปนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยถ้าสัปดาห์นี้ปิดแดงนะฮะทรงต่างๆก็ไม่สวยแล้วครับทองคำเนี่ยอาจจะแค่ขึ้นไปทดสอบบริเวณแนวต้านด้านบนนะฮะ1999นะครับบริเวณนั้นเป็นแนวต้านจิตวิทยานะครับคิดว่าน่าจะ อาจจะขึ้นไปชนได้นะฮะแนวนั้นเนี่ย เหมาะสมมากนะฮะที่จะควรจะขายนะฮะเพราะว่าดูกราฟถ้าสัปดาห์นี้ปิดแดงขึ้นมาเนี่ย โอกาสที่จะขึ้นต่อเนี่ยมีน้อยมากกว่า นะครับ ถ้าสัปดาห์นี้ปิดแดงนะฮะโอกาสที่จะขึ้นต่อเนี่ยมีน้อยมากนะฮะบอกว่าสัปดาห์นี้จะปิดแดงสัปดาห์หน้า rebound ไปให้ขายได้เลยนะฮะบริเวณ 1,980 เหรียญถึง 1,999 เหรียญนะฮะแนวนี้เนี่ย น่าจะขายมากเลยนะครับนี่คือกราฟทองคำในรายสัปดาห์ครับ ภาพใหญ่ๆนะฮะก็มองว่าไม่สวยแล้วฮะถ้าสัปดาห์นี้ปิดแดงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูต่อนะครับกับทองคำในราย day นะฮะทองคำราย day นั้น นี่ครับลงมาแนวรับสุดท้ายแล้วนะฮะเห็นไหมฮะบริเวณนี้เนี่ยเป็นแนวรับสุดท้ายของราย day นะครับ ขอเรียกวงกลมให้ดูนี่ฮะเห็นไหมครับเป็นแนวสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยในราย day เนี่ยจะลงมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็น่าจะอยู่แนวนี้เลยครับแนวอยู่แนวนี้นะครับอยู่ที่เท่าไหร่ฮะอยู่ที่บริเวณ 1,928 เหรียญนะฮะก็เหมือนกับในรายสัปดาห์เลยนะครับแนวนี้เป็นแนวรับอีกแนวหนึ่งของราย day นะครับทำให้ถ้าเกิดว่าลงมา 1928 แล้วเนี่ยทำให้ภาพใหญ่ในรายสัปดาห์นะฮะก็จะไม่สวยเช่นเดียวกันดังนั้นมองว่า น่าจะ เปิดทำการขายนะครับฐานะขายได้เลยนะฮะถ้าเกิดสัปดาห์นี้ปิดแดงนะครับสัปดาห์หน้าก็ขายนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดู indicator ต่างๆนะครับ นี่ฮะ MACD เนี่ย ก็ค่อนข้างที่ จะ decline เยอะแล้วนะฮะลงใต้ Signal Line เส้นศูนย์นะครับ ส่วนของ RSI ก็เช่นเดียวกันนะครับ ดูว่าตอนนี้อยู่ในโซนของโซนหมีนะฮะหรือสัญญาณ bearish momentum เห็นไหมฮะบริเวณนี้เลยนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะอ่อนแรงเช่นเดียวกันนะฮะสอดคล้องกันทุกอย่างเลยนะฮะถ้าวันนี้ปิดแดงอีกนะครับสัปดาห์นี้ปิดแดงก็แปลว่าทองคำนะฮะน่าที่จะกลับกลาย เป็นขาลงได้เลยนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูต่อกันในราย4ชั่วโมงนะครับราย4ชั่วโมง มาดูกันว่าราย4ชั่วโมงนี่เป็นยังไงบ้างนะครับ ราย4ชั่วโมงนั้นนะครับตอนนี้ทองคำเนี่ย ไม่ผ่านแนวต้านบริเวณด้านบนนี่เลยนะฮะเห็นไหมครับบริเวณเส้นสีขาวแนวนี้นะฮะ ทองคำราย4ชั่วโมงเนี่ยไม่ผ่านเลยนะครับ ชนแล้วก็ล่วงอย่างเดียวเลยนะฮะมองว่าทองคำเนี่ย ยังบ่งบอกว่าเป็นสัญญาณของสัญญาณ sideway down อยู่นะครับไม่เคยผ่านเลยนะฮะ และก็ จุดสิ้นสุดแนวรับสุดท้ายของราย4ชั่วโมงนั้นอยู่ที่เท่าไหร่ครับอยู่แนวนี้เลยครับ 1,950 เหรียญโดยประมาณครับ แนวนี้ครับเห็นไหมฮะแนวนี้ฮะ เป็นแนวติ่งสุดท้ายนะฮะ 1,950 เหรียญถึง 1,947 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะแนวนี้ครับเป็นแนวรับสุดท้ายของทองคำเลยนะฮะทองคำนะครับคิดว่าชนแนวนี้เนี่ย 1950 1947 เนี่ยน่าจะมีแรงเด้งกลับขึ้นไปนะฮะถ้าเกิดว่าทองคำนะฮะสามารถที่จะผ่านบริเวณเส้นสีขาวแนวนี้ขึ้นไปได้นะฮะอยู่ที่บริเวณ 70 เหรียญถึง 75 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะแนวนี้ทองคำก็จะสามารถขึ้นต่อได้ยาวๆเลยนะครับ ทองคำก็จะสามารถขึ้นต่อได้ยาวๆเลยนะครับ ถ้าเกิดครับท่านใดนะฮะคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับรบกวนนะฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับทีมงานเราด้วยนะฮะผมและทุกคนเนี่ยจะได้มาดูกราฟแม่นๆให้กับทุกท่านฟังนะครับว่าทองคำเนี่ยแนวโน้มใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะสรุปว่าสัปดาห์นี้นะครับขอย้ำว่าถ้าเกิดทองคำสัปดาห์นี้ปิดแดงเมื่อไหร่นะครับภาพหลักๆใหญ่ๆของทองคำ ในเทรนด์ใหญ่ๆนะฮะก็จะบ่งบอกว่าสัญญาณไม่ดีแล้วครับในฝั่งของฝั่ง buy นะครับก็ถ้าเกิดสัปดาห์หน้านะฮะ rebound ขึ้นไปเท่าไหร่ก็ควรที่จะเสี่ยงในการเปิดสนะขายลองดูครับแล้วพบใหม่ครับวันพฤหัสนี้ครับสวัสดีครับ